ก็สวัสดียามเช้าทุกคนนะฮะวันนี้วันพุธ พุธที่ 6 กันยายน 2566 นี่เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ มีขบวน 634 มาจอดขวางทางอยู่ ที่ชานชาลา4 7นาฬิกา4นาที ตอนนี้ก็รอขบวนชานเมืองแล้วก็มีฝนตกปรอยๆช่วงเช้า ส่วนที่จอดอยู่ชานชาลา4รถ ด่วนดำนะฮะขบวน 634 น่าจะรอเปลี่ยนหัวนะครับ ไปเติมน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขับเข้ามาก็เจอเลย ชานชาลา2ตรงกลางนี่นะครับ เห็นเขาว่าจะมีการปรับปรุงพื้นชานชาลาหรือว่าจะยกสูงขึ้น ที่บางซื่อนะฮะ ตอนนี้คือมีการมาทุบมาเจาะมาอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ดูว่าจะไปทางทิศทางไหนนะในการซ่อมทำ ตอนนี้ก็ยังมีฝนลงเม็ดปรอยๆนะครับ เราจะเห็นผู้คนที่เดินไปมาเริ่มกางร่มเดินแล้ว ทางโน้นก็จะเป็นรถจากอัลสตอมน่าจะ 4132 เป็นรถจากสับเปลี่ยนนะนำรถขบวน 135 แล้วก็ รถ 111 นะครับขึ้นมานี่คันนี้ก็เพิ่งออกจาก ชานชาลาน่าจะนำรถขบวน21นะรถเร็ว ฝนลงเม็ดแล้วครับ หนักขึ้นแล้วก็มีมอไซค์นะนี่ขับผ่าน จุดนี้เขาเอาไว้ให้เดินนะครับ ไม่ได้ให้มอเตอร์ไซค์นั่งเอ้ยไม่ให้มอเตอร์ไซค์ใช้ จริงๆก็ฝ่าปีนกันไปแล้วครับ นั่นแหละครับขบวนไอ้รถ สับเปลี่ยนครับ2คันอัลสตอมบนทางยกระดับ ส่วนต่อขยายของสายสีแดง ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะสร้างเสร็จนะฮะ ก็ฝ่าฝนออกไปด้านหลัง มองไปนู่นนะสุดทางเลย ก็จะเห็นรถ สับเปลี่ยนนะครับ ส่วนคันนี้ก็กำลังจะกลับนะฮะ เมื่อกี้เห็นจอดอยู่นู่นเลย แถวแยก เทิดดำรินะจุดตัดถนนปฏิพัฒน์ จุดนี้ก็จะมีควันนะฮะควันจากการประกอบอาหาร ยามเช้านะประกอบอาหารทำเตรียมให้ลูกค้านี่ก็ กลิ่นอาหารนี่ลอยคลุ้งเลย ใครที่กินมาแล้วก็เฉยๆนะใครที่ยังไม่กินอะไรนี่ก็แหมแตะจมูกหน่อยหนึ่งนี่หิวทันที ผู้โดยสารมารอขบวน302นะครับเยอะขึ้นเรื่อยๆ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วสำหรับผู้โดยสารข้ามมาจากฝั่งสายสีแดงหรือว่า รถ MRT ใต้ดินนะฮะโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็จะมีผู้โดยสารเดินทางมาเรื่อยๆครับรอขบวน ชานเมืองที่302ตอนนี้ก็ออกจากดอนเมืองมาแล้ว กำหนดการจากตารางที่ดูนะฮะ ถึงบางซื่อ 7:20 กว่าๆตอนนี้ 7:12 นาทีเอง ที่ส่วนต่อขยายนะครับรถสายสีแดงก็ออกมา
ขบวนรถเที่ยวที่ต่อมาเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่302รับส่งผู้โดยสารจากฝั่งช่องทางลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ
เสียงประกาศมาแล้วครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบชานชาลาทางที่2ค่ะผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพได้ท่านรอรับทางสถานี
ขบวน302ผู้โดยสารก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆ แม่ทางโน้นครับคุณพี่สูบบุหรี่ข้างรถน้ำมัน ผู้โดยสารออกไปยืนรอ ตอนนี้ยังไม่เห็นรถนะฮะโน่นเห็นหัวรถมาแต่ไกลเลยครับอยู่ที่ โรงรถจักรดีเซลบางซื่อเลย ขบวนรถชานเมืองที่302นะฮะมาจากลพบุรี ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ก็จะหยุดรับส่งที่บางซื่อ สามเสนป้ายหยุดรถรามา ยมราช แล้วก็โน่นครับหัวลำโพงนะผู้โดยสารมารอแล้ว
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่2โปรดนำมาลงตราจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาทางที่2ขบวนรถชานเมืองขบวนที่302ลพบุรีกรุงเทพจะเข้าเทียบค่ะ
นี่เป็นเหล็กแหลมที่อยู่ข้างชานชาลานะครับการก่อสร้างที่ทิ้งค้างไว้อยู่ ปลายแหลมๆ ดูแล้วก็น่ากลัวอยู่นะฮะ มาแล้วครับสำหรับขบวน 302 ฝนยังปรอยๆอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่เยอะ อัลสตอม 4206 ทำขบวน โอ้ นี่ฮะ มีเหล็กปลายแหลมรออยู่ ระวังด้วยนะครับ อ้าว เฉียด โอ้ จอดตรงเหล็กปลายแหลมพอดีครับเนี่ย นี่ครับ ผู้โดยสารก็รอขึ้นรอลงนะครับ คนละฝั่งกัน มีแค่แนวด้านหน้าที่ทำก่อสร้างค้างไว้นะครับ ปรับปรุงพื้นชานชาลา ไม่รู้ว่าทำอะไรไว้นะฮะ แต่ปักโครงเหล็กไว้แหลมๆอย่างนี้ก็ดูอันตรายไปหน่อยนึง โอ้ วิ่งวิ่งครับ วิ่งวิ่ง ระวังด้วย ระวังด้วย โอ้ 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 นั่นนะ เจอเหล็กปลายแหลมอีกแล้ว ไม่ทันเสียงหวีดนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางไปทำงานของคนในพื้นที่เมืองกรุงนะเมืองกรุง ก็จะอาศัยรถไฟจะสะดวกนะบางคนบอกว่าสะดวกมากราคาถูก เดินทางตรงเข้าไปหัวลำโพงนี่แป๊บเดียวครับจากนี้ไป เพราะมันตรงครับไม่ต้องติดไฟดงไฟแดงอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้ารถเมล์นี่แม่ หลับกันไป3ตื่นเลยนะฮะ ตื่นหลับเพลินก็เลยป้ายแล้วครับ รถถึงสะพานดำแล้วขบวน302ทำไมบอกว่ารถไฟเร็วนะช่วงเช้านี่ครับดูเห็นรถติดมาเส้นถนนเทิดดำริ อัดแน่นกันเลยครับ กว่าจะไปได้ สำหรับป้ายสถานีกลางบางซื่อนั้นไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเวลาไหน เปลี่ยนเป็นสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์33 ล้านว่ามันจำไม่แน่ใจ มันนานละ <laughs> ทดสอบถังเมื่อ 13 ธันวาคม 2564 แรงอัด 3 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว สำหรับรถด่วนดำหมายเลข 433078 นะครับเป็นของบริษัทไทยเชล จอดอยู่ที่ชานชาลา 4รอหัวมานะครับน่าจะเข้าไปเติมน้ำมัน ขบวนถัดไปที่จะเข้าเป็นขบวน356จาก ชุมทางหนองปลาดุก กำลังจะเข้าจอดชานชาลา 2บางซื่อ เราเห็นไฟหน้ารถดีเซลรางแล้ว ผู้คนก็มายืนรอขบวนนี้คนเยอะมาก ต้องไปดูที่ป้ายหยุดรถรามาจอดให้คนลงนี่ เยอะเลย อันนี้ก็รออัดนะเพราะว่าเส้นทางนี้ก็จะน่าจะมีขบวนเดียวด้วย พลาดขบวนนี้ก็ยาวเลยฮะตกรถนะฮะเสียเวลา ผู้โดยสารรอ ส่วนรถนั้นก็กำลังมา
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาทางที่2
แน่รถกำลังจะเข้าก็จะมีคนข้ามอยู่นะ เปิดหวีดเข้ามาเลย
เดินข้ามไปมา
เอา
ชาลาที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
ระมัดระวังขบวนรถด้วยนะครับอย่าเพิ่งเดินข้ามอย่าเพิ่งทำอะไร
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะ
ดูแล้วครับสองฝั่งเลยนะฮะ เบียดเบียดกันขึ้น คนลงยังไม่ได้ลงนะแต่คนขึ้นนี่จะรอเบียดขึ้นแล้ว
บ้านมานั่งและของถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่เคลื่อนในชานชาลาที่2356ชุมทางหนองปลาดุกกรุงเทพค่ะ
ขบวน356นะฮะเอาวิ่งวิ่งวิ่งครับคนวิ่งก็วิ่งคนรีบก็คนเพิ่งลงนะบางคนเพิ่งได้ลง
ขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ
โอ้นี่กลัวไม่ทันครับวิ่ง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  เรียกว่าสับตีนแตกเลยทีเดียวครับแม่ ทันครับทัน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  เกือบไม่ทัน นะก็ต้องรอขบวนถัดไปนะครับ
แต่เวลาที่ทางสถานีสัญญาณเปิดขบวนรถชานเมืองขบวนที่356ชุมทางหนองปลาดุกกรุงเทพออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีสามเสนในสถานีต่อไปค่ะ ขอทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์
โอ้โหยืน <laughs> แน่นครับทุกตู้เลย เตรียมข้ามสะพานดำครับ ข้างบนนั้นก็เป็นสายสีแดงนะเอามาจอดรอที่ส่วนต่อขยาย หลายคนก็บอกว่าแหมเมื่อไหร่จะขยายนะชื่อส่วนต่อขยายจริงๆขยายไปเรื่อยๆ